วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมานะคะอยู่บนเวทีนะคะอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะก็นะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะคุณก้องนะคะประธานบริษัทของเรานะคะที่นะเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวไก่นะคะกล้าที่จะก้าวเข้ามานะคะสู่นะคะครอบครัวแห่งนี้นะคะแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆนะคะน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะทีมงานนะคะที่นะคะอยู่นะคะหกสิบกว่าประเทศทั่วโลกนะคะที่นะคะร่วมเดินทางมานะคะให้ไก่นะได้มาอยู่ณจุดนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะตัวเองนะคะที่เปิดโอกาสนะคะ ที่เห็นนะคะรุ่นพี่ของเรานะคะมีรายได้ที่แบบขนลุกนะคะสิบล้านบาทพี่ยศนั่นเองนะคะที่นะคะส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ตัวไก่นะคะอยากทำอะไรที่มันท้าทายนะคะเมื่อสองปีที่แล้วนะคะตัวไก่นั่งอยู่ตรงโน้นเลยค่ะท้ายสุดเลยนะคะตำแหน่งสตาร์ค่ะมีรายได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะในวันนั้นรู้สึกว่า เวทีตรงเนี้ยไม่น่าจะเป็นของเราหรอกนะคะแต่นะคะด้วยความที่นะคะอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะซึ่งตัวไก่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่นะคะมีความฝันนะคะอยากรวย นะคะจึงหาอะไรทำหลายสิ่งหลายอย่างนะทำนะคะจนแทบเรียกได้ว่าเกือบจะติดลบนะคะเข้าสู่โปรเจกต์นี้ไม่มีทุนค่ะนะคะรูดบัตรเข้ามาด้วย ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตัวไก่ก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่อยากพิสูจน์นะคะว่าถ้าวันนี้ต้นทุนของเรามันไม่มีค่ะเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคนอื่นเขาไหมนะคะก็พิสูจน์เลยค่ะว่าเมื่อเข้ามาแล้วนะคะได้รับแรงบันดาลใจแล้วมาหาเครื่องมือมาหาวิธีการที่ใช่นะคะด้วยการที่นะคะทำไปทั่วโลกเลย นะคะแล้วแค่นะคะใช้ความเชื่อของตัวเองนะคะว่าเราน่าจะทำได้นะถ้ามีนะคะมนุษย์ทำได้เราน่าจะทำได้นะคะเชื่อมั่นแค่นี้นะคะแค่ว่าเราศรัทธานะคะในสิ่งที่เราทำระหว่างเส้นทางนะคะมันอาจจะมีอุปสรรคนะคะเข้ามาทดสอบเราเรื่อยๆนะคะก่อนที่ตัวไก่เองนะคะจะประสบความสำเร็จจับเงินล้าน นะคะก่อนสองเดือนเลยไก่ก็ได้เสียนะคะคุณพ่อคนที่รักนะคะ ไม่สบายนะคะแล้วก็หลับไปเฉยๆนะคะที่รักษามาแล้วหกปีในวันนั้นไก่รู้สึกว่า ทำไมเราไม่รวยทำไมเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จนะซึ่งวันนี้แหละนะไก่ก็อยากที่จะให้นะคะพี่ๆน้องๆนะคะทุกท่านนะคะที่ได้เข้าร่วมโปรเจกต์ตรงนี้นะคะอยากให้นะคะตั้งใจนะคะในเส้นทางนี้นะคะเครื่องมือที่ใช่นะคะแล้วก็มีรุ่นพี่เป็นต้นแบบให้เรา นะคะเดินตามแล้วก็รีบประสบความสำเร็จนะคะซึ่งตัวไก่นะคะไม่สามารถประสบความสำเร็จในวันที่คนรักอยู่ได้นะคะวันนี้นะคะไก่นะคะยังเหลือคุณแม่ นะคะอีกหนึ่งคนนะคะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวไก่นะคะในการที่จะก้าวสู่ไปข้างหน้านะคะก็นะคะอยากให้พี่ๆน้องของเรานะคะมาเจอเครื่องมือที่นี่นะคะมันใช่มันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะที่เปลี่ยนแปลงชีวิตให้กับตัวไก่ที่เป็นคนหนึ่งค่ะที่มองว่าธุรกิจนี้ มันขายฝันหรือเปล่ามันได้จริงหรือเปล่านะคะแต่นะคะ พิสูจน์ค่ะพิสูจน์ด้วยตัวเองที่คนข้างนอกอาจจะบอกว่ารายได้แบบนี้มันเยอะเกินไปมันเวอร์หรือเปล่านะคะอาจจะถูกคอมเมนต์เยอะแยะมากมายแต่ตัวเรามั่นใจค่ะว่า ได้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะลองทำมันดูนะคะแล้วก็ตั้งใจตั้งใจแล้วก็โฟกัสทำทำทำสูตรไก่ไม่มีอะไรค่ะแค่ทำทำทำใช้ความเชื่อศรัทธานะคะซึ่งนะคะธุรกิจนี้อาจจะนะคะแตกต่างนะคะจากธุรกิจอื่นๆที่ไก่เคยเข้าไปศึกษามานะคะธุรกิจนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเหมือนกับการที่เรา ปลูกต้นไผ่นะคะปลูกต้นไผ่จีนนะคะจะใช้เวลาเท่าไหร่คะห้าปีระหว่างห้าปีนะคะเราอาจจะยังไม่เห็นอะไรใช่ไหมคะรากนะคะมันมันอาจจะอยู่ข้างล่างเรายังไม่ไม่เห็นแต่เราก็ยังมีความเชื่อนะคะรดน้ำพรวนดินเหมือนกันค่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะห้าปีนะคะใช้เวลาระยะเวลาเพียงห้าเดือน นะคะต้นไผ่ค่ะนะคะมันทะยานขึ้นมาเลย นะคะความสำเร็จก็เช่นเดียวกันค่ะธุรกิจนี้ไม่ใช่การปลูกถั่วงอกค่ะคือการปลูกต้นไผ่อยู่ที่ว่าวันนี้เรามีเวลานะคะรดน้ำพรวนดินมากเท่าไหร่ นะคะจากค่าเฉลี่ยเลยนะคะธุรกิจนี้ สามถึงห้า ปีแต่ถ้าวันนี้นะคะเราอยากสำเร็จเร็วแบ่งเวลาเข้ามาทำเหมือนกับตัวไก่ระยะเวลาเพียงหนึ่งปีเรียกได้ว่าโคตรพลิกชีวิตเลย นะคะได้ในสิ่งที่ไม่เคยทำนะคะตอนนี้เข้าร่วมโปรเจกต์สองปีกว่าๆนะคะรับรายได้แต่ยี่สิบล้านบาทซึ่งมองว่าเฮ้ย มันมันใช่อ่ะถ้าเราเจอธุรกิจที่ใช่อ่ะ ก็ลุยมันไปสิลุยให้เกินร้อยกันเลยนะคะลุยแบบว่าสุดๆไปเลยนะคะไม่ต้องเหยียบเบรกนะซึ่งวันนี้นะคะไก่ก็อยากให้นะคะพี่ๆน้องๆนะคะเข้ามาแล้วนะคะให้ใช้เครื่องมือตรงนี้นะคะให้ใช้โอกาสแบบนี้รีบสำเร็จให้ทันนะคะก็สุดท้ายเลยนะคะก็ฝากไว้นะคะว่า ตัวไก่เป็นคนหนึ่งค่ะที่อยากรวยมาทั้งชีวิตนะก็นะคะวันนี้ อย่าหยุดฝันค่ะถ้ายังไม่รวยนะคะสวัสดีค่ะ